สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องเที่ยวทุกคนครับวันนี้1คู่ครับเที่ยวอังกฤษกันครับซิตี้เล่นในบ้านครับเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่า ฟอร์มแรงนะฮะซิตี้ฟอร์มไม่ใช่ไม่แรงนะช่วงหลังฟอร์มดีนะแต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าสบายๆครับไม่มีกลางสัปดาห์และไม่มีบอลยุโรปให้เล่นนะความฟิตเต็มที่เลยนะครับวันนี้ไม่มีบาลฮานันเหมือนเดิมนะฮะส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าวันนี้ perfect เลยครับกลับมาทุกคน 100% ไม่มีใครเจ็บสำรองก็ไม่เจ็บด้วยนะฮะผู้ใหญ่อุนัยสบายแต่ปัญหาคือเหนื่อยครับพุธอาทิตย์พุธเสาร์พุธอาทิตย์เหนื่อยครับบอกเลยเกมที่แล้วดีนะเกมที่แล้วอุ้ยแดนเบิร์นเล่นโคตรดีเลยนะครับไอ้พวกโอลัสวัตกินก็เล่นดีนะครับแต่ว่าซิตี้ในบ้านกลับมาแล้วครับผมว่ามันกลับมาแล้วจริงๆนะที่แล้วเล่นกันอาจจะดูอึดอัดนิดนึงเพราะว่าเล่นกับทางด้านของเอเวอร์ตันเนาะในบ้านเอเวอร์ตันชนะมาได้ 2-0 เนี่ยโควาซิชเล่นดีเฉยเลยนะครับอำลาฤดูกาลอย่างทางด้านเควินเดอบรอยก็เล่นดีนะครับวันนี้กลับเล่นในบ้านผมว่าซิตี้ได้เปรียบเรื่องความฟิตมากๆเลยนะครับได้เปรียบมากๆแล้วผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ยซิตี้เองผมว่าน่ากลัวเอาจริงๆนะครับวิลล่าเล่นนอกบ้านก็ไม่ดีสถิติการเจอกันเนี่ย 4-5 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับซิตี้ชนะรวดที่อิติฮัดสเตเดียมนะผมว่าวันนี้ซิตี้ก็ผ่านได้ไม่ยากครับวันนี้ซิตี้ฟิตกว่าวิลล่าเหนื่อยครับซิตี้ผ่านได้ครับกับฟอร์มดีกลับมาอยู่ในร่องในรอยแล้ววันนี้เชียร์ซิตี้ครับ